คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ F8 Win Shaolin Soccer มาแก้มือกันหน่อยหลังจากคลิปที่แล้วโดนไปมา งบ 30K จัดหนัก150ไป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  เกมนี้โอ้โหกำลังจะบอกว่าเวลาอัดคลิปผมน้อยนะ เชดบอลเลิกเลยไหมล่ะ น้อยนะที่จะเสียมีคลิปที่แล้วเสียบวก10,000แล้วครับ หลวงพี่ปากแดงจัดให้แต่หัววันเลย นี่ถ้าข้างบนมาตัวหลวงพี่ปากแดงอีกตัวนึงแล้วมันฟิวชั่นกันนะ ยับ ถึง 43,000 เลิกไป ถ้าแตกนอกอีกดอกก็โอเค จะได้หรือเปล่าล่ะ โอ้โหดูดยาวเลย กำไรหายแล้วครับ นี่ไงนี่ไง จัดไปดิหลวงพี่ปากแดงทีเด็ดของเราเต็มจอไปครับหลวงพี่ ตุดิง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  แถวห้าแหว่งนะ ตุดิงตุดิงตุดิง เอาละ ไม่ใช่แล้วหลวงพี่ หลวงพี่โอ้โหแถวสองไปไหนครับ นี่ ขาดเกินขาดแถวสี่ไปนิดเดียว โอ้โห แหว่ง เอาไงดีวะ อยากย้อนกลับไปตอนที่เราบวก10,000อะ ถ้าย้อนกลับไปได้เลิกแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้ววะ เฮ้ยมันจะเสียสถิตินะ บิ๊กวินปะ4,800ครับ 2,300มาถึง 40,000 เลิกแล้วไม่เอาละ 43,000 40,000 เลยอะ แค่ 40,000 พอหลวงพี่840ครับ ขาดตัวหนึ่ง ไม่ทันแล้วล่ะยาวแล้วทีเนี้ย เข้าเนื้อ เข้าเนื้อไหม โอ้ หลวงพี่ปากแดงเริ่มกวนละ แล้วเริ่มไม่ค่อยชนะแล้วด้วยนะ เหงาไปดิ โอ้ สู้ๆหลวงพี่เราสู้ๆมาครับจะได้ฉัน ไม่งั้นไม่ได้ฉันนะบอกไว้ก่อน หลวงพี่หน้าตึง เท่าไหร่ ถึงหมื่นปะวะ แต่มี5ตัวเหมือน2อันนะ ถึงปะ เฮ้ย 12,000โอเค บวก 7,000 ว่ะ กดอีก2ทีแล้วกันพอละเอามาดิครับ มาอีก1,000กด2ที อีกทีนึงพอบวก 8,000 พอแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย